ดีอะอยากดูแล้วอะ
เองกับอนงจะต้องเจอกันทุกชาติ และจะต้องพรากจากกัน
พี่รู้เรื่องได้ไงเนี่ย
พี่เห็น
จ่าย
เองอยากเห็นไหมล่ะ
พี่มั่วปะเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
เข้าตา เอง อยากได้ข้าเป็นเมียหรือไม่
ชอบไหมครับ
มักกะดอหรือเปล่า
ชาวบ้านแถวนี้เชื่อเรื่องปอบ
แม่นแท้ครับผู้หลวง
ผีปอบมันไม่มีจริงหรอกครับ
นี่มันความรู้สึกอะไรกันนี่
โอ้
ดี
พอใจในกล้ามตัวเองไหมครับ
ครับคงจะได้กระมังครับ ดีอะรู้สึกว่าโลกของภาค2มันใหญ่ขึ้นกว่าภาค1เยอะมากเลยพี่แบบใหญ่กว่าแบบคนละเรื่องเลยอะนี่ขนาดไปถ่ายเองยังไม่รู้เลยนะว่าทั้งหมดของโลกใบนี้มันมีอะไรประกอบอยู่บ้างมีสิ่งที่พี่ยังไม่ได้ใส่อยู่ในหนังอีกเยอะมากที่เราไม่ได้ใส่มาใน trailer ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากถือว่าเราแบบมีอะไรสนุกสนุกรออยู่มาดูมากดีอะอยากดูแล้ว
ฉันจึงวน กลับมา วน กลับมาที่เดิมที่เธอและฉันได้เจอได้พบ